นี่ก็คือแหนบ ยี่สิบ มิลของ เชฟนะครับ เป็นรถเชฟซึ่งใช้แหนบตัวเท่ากับของ ดีแม็ก รุ่นเก่านะครับ เราทำการ ตัดแล้วก็เจาะรูให้ใหม่นะครับ อันนี้ก็คือใช้แหนบของตัว All New นั่นแหละนะฮะ ใช้แหนบ All New มาแล้วทีเนี้ยแหนบ All New เนี่ยเขายาวกว่ารถ ดีแม็ก รุ่นเก่า นะครับ รวมทั้งเชฟเนี่ย เชฟรุ่นเก่าก็ใช้ของตัว ดีแม็ก นะครับ ความยาวประมาณ สี่สิบแปดครึ่ง สี่สิบเก้า นะครับ ประมาณ สี่สิบเก้า นิ้วแล้วกันประมาณนั้นนะครับ เราก็เอาต้นแบบของตัว ดีแม็ก นะฮะ เอามาทาบเจาะรูใหม่นะครับ อันนี้ก็ดัดแปลงส่งไปให้ กับลูกค้าที่จังหวัดเลยนะครับ อยู่จังหวัดเลย นี่ฮะ เอาไปใส่เชฟครับนะฮะ ก็บรรทุกประมาณสักหนึ่งตันก็พอไหวครับนะฮะ เพราะว่ายิ่งแหนบสั้นเนี่ยยิ่งแข็งเลยนะครับ เราก็ทำการเจาะรูให้นะครับนี่ฮะ ตัดแล้วก็เจาะรูให้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นลูกยางรองแหนบนะครับ ที่สั่งไปด้วยพร้อมกันนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ เพื่อนๆอยู่จังหวัดไหนถ้าไม่สะดวกเดินทางมานะครับ ที่จะมาปรับแต่งรถที่อู่ปาริชาตเพลาลอยของเรานะครับ ก็ อยากจะสั่งแหนบก็ทักทายมาได้นะครับ ลองมาสอบถามกันได้ ไม่ว่าจะเป็นแหนบรถรุ่นตัวเตี้ย แหนบรถรุ่นตัวสูงนะครับ หรือว่าจะเป็นแหนบของโฟวินนะครับ เป็น ยี่สิบ มิลนะครับ จะเป็นรถที่ไม่มีแหนบ ยี่สิบ มิลตรงรุ่น เราก็ดัดแปลงได้นะครับ ทำการเจาะรูสะดือใหม่ได้ หรือไม่ก็ เจาะรูที่ใส่ลูกยางใหม่ได้นะครับ อันนี้ก็เจาะใหม่เลยนะ ทั้งหมด สี่ รูนะครับ เราก็คิดค่าดัดแปลงนิดหน่อยนะครับ โอเค สามารถที่จะเอาไปใส่เชฟได้ครับนะฮะ เป็นรถกระบะเชฟ เดี๋ยวเราก็เอาไปส่งพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับลูกค้าที่สั่งเข้ามากันนะครับ โอเค ลูกยางรองแหนบนี้ก็เหนียวทนแข็งแรงนะครับ อยากได้ก็ทักทายมานะครับ ขอบคุณมากครับ